<laughs> อ,ลอ,อ,อไล่เลยพี่น้องหน่ำมาห่อนที่น,น,ะนาะมกล,ลัวแมงกี้หรอเก่งเก่งสบายดีทุกคนสบายดีตอนเที่ยงพี่น้องหาอยู่หากินตอนเที่ยงไปหาสอนมีแต่หาสอนกับสอนพอแง่งนี่มันสอนมันถือเบิดทุกอย่างหาแนวกินได้เกือบเบิดทุกชนิดเลย ลูกสาวป้าไปใส่ขี่จิรอกับหญ้าเมื่อนี้ตอนแรกว่าสิไปหาปลาอะไรพี่น้องไอ้แต่ว่าลูกสาวเผาก็ดอกไปบ่ได้ลูกสาวหายอยากไปน้ำย่ามันบ่มาณคขับว่ามีผู้หายอยากไปน้ำยาง,งลัดเลยลัดตรงหน้าเลยมากระลัดน้ำหอยหกไก่หอยนุกไ,ไก่ น้ำห้องมันไหลแห้งแท้บ่เป็นน้ําน้ํานะครับน้ําไหลแบบนี้บ่ค่อยถึกดอกแม่นี่ก็ตาถึกนี่สอนพยานน้ติวเนาะพอละอาดน้ใส่ขาวฝนตกบ่แห้งปานดดอกพ <c oughs> ี่น้องแต่ว่าน้มันหลน้บเลขาก็เริ่มเียวแล้วเฮาแนมเบิ่ง แบบเพลเนินๆงามไปไกลๆนะมันโฮมกันหลายต้นกันเขียวงามผั้วเจวว้าวาดผุ้วิบทั่วแล้วมันงามบอเป็นแม่นบอกอืมอึนเส่นี่เดบกตู้เ,เขียวนะคะนรับว่านผุ้ตู้เขียวนะครับผู้วิบวัฒนแม่นบอกเรียกว่าเ้าลืมใสพผู้ว่ากำบ,บ้านอาศรีลืมเหรอเอ๊ะแต่ลูกหมอใครชื่อสอนอัศร์ว่านผู้วิบวั่วบ่ แม่ใส่มันก็เคี้ยวเสมอกันอยู่เลยเอเข่ากัดเปลือยลายเนาะมันมาซ้ำพอโดนเราเปิ่งหน่ำลายเลยมาพี่หลองมาสอนเมึงได้ตะลุกตัวนี้สอนมาตะลุกตัวนี้แหละตะลุกหน่อยจะมาเลี้ยงเขาอิ่มเหมือนกัน,นหน,น่ำลายขน่ำหน่

อร่อเอาบ่ะ่ปนตัวเดียวเนี้เธอมันได้หลายเด้ขั้วเดได้หมูมันหัากับปล่อยขึ้นอยู่กับหมูมันขันหมูมันถือมันกับเบรดถือปล่อยอืมสักเพียงหน่อยนี่ค่ะก็คือสนาก็ได้มาซิดเบ็ดปลาเค็งแล้วหน้าจะเป้น้นามลายนะลูกปลาเค็ยงลายสอนไปสอนง่ายคุณดอกยางสามหยด กะลุกหมองห้าสอนตะการนยังไรอยู่จะลุกเม่มีปลาเบิน่ะแม่เออมันเบิดเนาะมันเบิดหึ่งเลยเบิดก็เป็นกระลุกมันหน่อยเนาะสอนน้องนี่ถือกระลุกปลาดุกนี่น้องกระลูกปลาดุกกระแม่หางแดงลูกปลาดุกอย่างหนึ่งแดงเนี่ยหากกระออกแต่คุ้มผักไข่เนาะหักก็ะเลื่มเบาเป็นคุ้มเนาเป็นหูคือหูกระปูน ลูกปลาดุกปอลูกปลาดุกตายนี่เอาขึ้นมาเหมือนเดิมเหมือนแปล่อยก็มีแต่ลูกปลาดุกมันนี่โหมันได้ได้หัวปลาหอปลาชิงลูกปลาดุกปลาอเขามี่มันแดงลูกปลาดุกหลายแหง่เลยเลี้ยงหูเลียงง่ายแล้วเนาะเริ่มใหญ่แล้วปอแม่มันก็จะเข่าพอเนาะแม่เอาอย่างโขง น้อยน่ก็เอาแล้วนะมอไปเอาเลยเอาไปขวกิวนจิม่อยเนะาะหน่อยป้า่าานี่เทีท่ยงหลังนีนดำหน้าแล้วแล้วเงียบยบเลยเงียบโมมีผู้ใดอยู่หน้าแบบนี้ปาลาก็ไลอยู่พี่น้องยแต่ว่าเขาจะดำเขาเสียทั่วเป็นทีแพร่อยู่มมมีผู้ใดลงไปเอาได้โดยเฉพาะมันกบหน่อยเนาะนอเอาเบ็มาใส่เด็เด็ดเด็ดเดๆๆๆๆๆๆงมอก็ได รู้สึกว่าเริ่มมีความอุดมสมบูรณ์แบบคืออันปีตอนทายังน้อยอย่างน้ําไหนาแล้วกบแปลนเรื่อยตรงน้ําหลายเนาะกบหน่อยมันพนบ่ถิ่มส่วงแล้วหวกบ่ตายกบกระลายเดี๋ยวสอนน้ําตลุกนี่แหละพี่น้องทางหน้านี่ เนี่ยมันเวลาแย้งมันก็ลิบลงห้อย,หยตีนเอาะไปไปปลาขออ้ยสะอาดอันนี้เนาะม่มีกี้เหงาเลยปลาขอพี่น้องปลาเค็งปลาปูปลาขอกก็เริ่มใหญ่แล้วขอบที่นี่แหละเหมืลน Góc khu vực bất kỳ hết quả sau này của anh em bay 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 เพิ่มหน่อยจังเริ่มใหญ่แล้วหน่อยปลาดุกปลาดุกก็มีตัวหน่อยตัวใหญ่เริ่มใหญ่แล้วปลาดุกอ่ะพอดีพี่น้องก๋วยกินเสรนนี่ยนี่แซ่บก๋วยอ่อดักมือเจ็บเดี่ยวใช่ไกาลังคันลองมาดูข้าบมันหน่ดาเราข้าบมันเหรอ เสิมึนดันนงกรูนำอารมณ์ท่าสะไปไปเจ็บไปท่าสะ,สะบอนมีงงออย่า,าเ,กเก่งหน่อยขึ้นบลาลิฟบลาลิฟเดอดจิ้ึกกี่ยาไปท่าสไปไมืสรรอสขาวก็ลิฟกอลิฟิ้ถึกให้เรีบอแล้โอเค แมงดาปลาดุกปลาดุกแมงดาแมงดาตัวมันหลอกขามาแล้วมีตัวเดียวกับถือสั่นแมงดาเห็นมันหลอกขะถืออีรีหลอกขาออกมาแล้เป็นสีสวยแม่นขาอมาแล้วเป็นสีดำเหมือนมาปุนี้เดินกับขาทีปึ๊บโอ้หากินง่ายอยู่ขนาดนี้นะเล่นยังอ่อนๆรือแม่นอีลีหักบัวเสบเอาอยู่บ่บัวอยากแซ็บเนาะบัวก็อย่า โบแซ็บพี่น้องแค่นั้นอ่อนนะเนี่ยความหอมกับบูมีแหละกับโบเซ็บถ้ามันไข่มังยังหุ่นจังแสบเลยแต่ปลาดุกแค่นี่ถืกแล้วลุว่ <c oughs> ลมลงตะลุกหน่อยพี่น้องหน่อยรีรอเนี่ยจะว่าน้องเอห,หน่อยปลาเต็มอยู่ไปืักนบอกขี้โมยก่อนจะเอถือปลาขอหน่อยตัวหนึ่งกับกูหน่อยน้ำ อ่ะดูกระปุกหน่อยสวยเส่เบ็ดหน่อยเอาไว้เห็นเนื้อเบ็ดไปงามป้ใง่สุยตัวนี้บุ้มมีหยาเนาะต้านครับงามผักดีบุ้มมีหยาแต่ว่ามันออกแต่แถวกลางแถว้างมันไม่ค่อยมีปันได ปพี่น้องเมื่อเฮ็ดกินมานี่ได้ปลากับปูปกายไล่เ <c> ล <oughs> ยแต่กับปูกับปลาหนำหอยกับลาเนาะกระวมสมบูรณ์น้องนนำกับบัวคาบทรายไล่ตลอดหนำหยนอยตื่นงูงูเสือผัดงูเสือนผะัด มันหมักกระดองกระดองกระดองใช่อยู่กับปูแหล่ปูบ่ฮะหายแอบว่าออเองอยู่ก็ยังแอบอยู่เมย์มับสัอยู่กับมาปูกับหลานหมาหน่อยสองตัวหมาหน่อยมาเถ่าปูชิซานียังเห็หลานทางกระตากป่ะของหมักมันกิงจะเอาม่นึ่งลูกจับอม่ลูกล,ล,ละ ไอพอบางแกใหยังไอพอพอบางแกฮ่า่าน, <g it> นกันยังเอาไปอ้องยี <g it> งามกับปูพี่น้องของหมักตั้งแต่หน่อยจนใหญ่เหรอกะหมักห <g it> ยางยอ้ยอนไปหาปูแล้ว <g it> จะไปแอบปูให้ปูแกให้ <g it> จีกับปูจีก,กับตาหงหงบ่ ปลาเคียงหน่อยเนาะก็ดีเฮ็ดเงาเบ็ดเองใส่ข้าวมอปลาตองนี่ยหมักกินเห็ดเบ็ดใส่เบ็ดเอาปลาตองหลังหลายๆนาตั้งมาเงี้ยเอู่อ อเอกเพิ่นกำลังเก็บกระปูดใส่ถ้วยไปเอาขึ้นไปกินบ่หนีิให้แม่รัดเอาเด้อเดี๋ยวขึ้นเองเด้อตัดเอากระปูน้ำนางเพิ่นเนยน้ำนางเอกเพิ่นเนยนางเอกหน่อยเพิ่นมักห <c oughs> ย่องซะด้วยยิ้มเบื่อสุกขหบอพี่น้องคือเป็นตาหอมแท้เอ้ยยังเหลือแต่ปลาคอปลาสุก ได้กรบโบเบื่อออกปลาเป็นน่ากินแบบบ้านๆหนำโบมีปลาได้หรอกมากินเลยพี่น้องน่ากินลายเลยเผานลำกันเด้อพี่น้องขกาวเพนกาะปูปูกับลานปูกับลานมากินกระปูนั่งกินข้าวลูกนั่งนั่งนั่งเกินพี่น้องเมื่อกี้มันได้พี่น้องอีกเผานลำกันเด็กเอฟซีมากินขผาไหม

คอยก็ช้าบักอะไกอนเลยขึ้นถ่ายจ้ะอ้อมยังเอืมเหอ้อมพักอ้อมพักห้องอ้มตามห้องนี่ป่วนชิลล์มีแมวตีลาคอ บบกินเขาแล้วมาเอาปลานิลเอาลูกปลานิลไปปล่อยมาขออ,าอยู่หน้าไอมาสอนเบืองชี้ถือกีบบอกเอาไปปล่อยมันเป็นปลานิลแพ้มันแบบห้าบริยากอะนะบงยากสือมาปล่อยมันออกลูกเองมันเถอะนะบริแมนปลานิลมัน เก็บเอาไปโตนอัดลมเอาแน่กด้เอาซิลลีก็ปล่อยบ่ฮิลี่งมาเรอยแข่แข่เนาะปนินกันป้ากุ้งคือลายเตกุ้งนหน่อยฮะกุ้งเสนีจแล้วกินต่กินว่ยังมี่ามออกเป็นต่กินได้กุ้งนะแต่กินได้ทุกย่ามแล้ว พอดีถ้ามันซื้อกแพงเต่อยู่ทงละทงละลอยกว่าบาทเท่านั้นเนาะลูกปลาอันนี้พอคอน้ำพี่ไอเอ้บมันพี่ไอพอ,อน้ำไอ้พี่น้องกันหว่าแบบรวบเลยโอเคเลรียบรล,ลายเลยพี่น้องเอ้ยซื้อเอาไปได้ปั๊นนี่เลยฮะ เป็นออมันชิดตายขาดออกซิเจนตัวหน่อยตายได้ค่ะทั้งลุงตายไวเถอะน้อจะปล่อยเบิดได้เอาไว้น้องพ่าพอโอ้บุรีตายได้จะถักจะปัดเชื่อหน่อยตายน่ะทีง่าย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 ป่ะไม่ใช่ตายเวลาจำกัดไปหน่อยเลยปล่อยน้องก่อนก่อนบาอดก็ได้ใส่ไก่น้องปล่อยเบิดเลยน่ำเบาหอนที่น่ะลงไปยังที แผๆเด้อปนินอันนี้มังนปนินมันพี่น้องเอามาลงน้องตัวไดไม่ขี้มูนั้นแผ่ไว้เพื่อน้องตัวเขาไปเอานี่กันแผ่แบบไวสุดๆเลยอ่ะทาลุนมึงพี่น้องอ <c oughs> ันนี้แผ่กือน้องก็อยู่บะเดี๋ยวข้าศิสอนจอกขึ้นกระบองหน่อยสิสอนจอกขึ้นมันเบิดนี่แหละพี่น้องจอกกันมองหน่อยมองหลยมันกำลังเริ่มมีจอกแล้วจะจอกออกกัน คิดว่มามันสิดับทั้งดูดทั้งเอียงทั้งดูดทั้งดุดทั้งบ่ดับจอกดับหยากรีเดไย้สิไปสอนทั้งพุ่นตัวน,นี้ยังมีปัญหาหน่อย,อยมาเพื่อนเราพี่น้องยามแมลงนั่งกินกระเป็ดหน่อยเอ,อือนเป็ดด้วยหรกเอ,อเืดดเอนเป็ดด้วยเอือนเป็ดด้วยน้ำใส่ แป่มาที่แค่ก่อนเป็นกระเป็ดโอเคพี่น้องวิดีโอนี้กับเซียนก็ไหวยูหนี่พี่น้องเซียนเอาวิดีโอลงให้พี่น้องเบิกกันมื่นคั้นเห็ดเบ็ดเลยอ่ะไปหาใส่เบ็ดปลาลองเบิกพี่น้องเลยเหงาปลาเค็งไหวปลากลายนี่ก็บอกคำหน่อยหนึ่งสองสิไปหาใส่เบ็ดลองเบิก